สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับก็อันนี้เห็นไหมนี่เจ้าโทชิโร่ฮิสกายะกลับมาอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ยโคตรจะแบบโอ้โหตัวละครเอาเป็นว่าตัวละครคือสวยมากแต่แบบแพงแพง คือแบบคือผมโคตรเกลือแต่อันนี้ผมได้มาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสุ่มตัวฮิสกายะให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะรีบให้ดูว่ารอบนี้เนี่ยมันจะเกลือเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวจะรีบสุ่มให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน ไอ ดี ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะผมเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งมานะครับเนื่องจากว่า ไอ ดี หลักเนี่ยผมมีแล้วเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูว่าแบบรอบนี้เนี่ยเกลือหรือเปล่ารอบที่แล้วผมบอกเลยว่าโอ้โหโอ้โหอ่ะผมบอกแค่นี้แหละสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาป้ายทั้งหมดเนี่ยห้าป้ายนะครับผมไปกดไปเลยผมจะกดไปแบบชิวๆนะเอ่อ ไอ ดี นี้เนี่ยผมมีทั้งหมดเอ่อ สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คูปองนะครับสุ่มกันไปเลยครับเผื่อแบบใครอยากได้ skin นะเพราะว่าบอกเลยว่าไอ้เจ้าฮิสกิยะเนี่ยฮิสกิยะมันสวยอ่ะสวยมาก อ่ะได้ไปแล้วป้ายแรกๆนะครับได้แรกก็สุ่มทีเดียวได้เลยนะอ่าเดี๋ยวกดฟรีก่อนนะฮะ ผมจะแบบไปเร็วๆเลยนะฮะ
Hello there.
แต่กดสองทีกดสองทีก็สองป้ายเฮ้ยสองทีสองป้ายเดี๋ยวกดไปเรื่อยๆแล้วกันผมจะสรุปย่อยอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ พอเราสุ่มไปสักพักหนึ่งนะครับอย่าลืมนะเราเข้าไปที่คลังนะครับเข้าไปที่คลังเนี่ยเราก็เอาไอเทมเนี่ยมาสุ่มเพิ่มได้อีกนะครับกดเนี่ยใช้สามสิบไอเทมเพื่อสู้ต่อสิบครั้งเราจะได้ไม่ต้องเสียเยอะ อ่าได้ป้ายด้วยเห็นไหม นี่เห็นเปล่าไม่ต้องเสียเยอะเข้าใจหรือเปล่า อันนี้เอาออกมาก่อนแลกรางวัลมาก่อนมีตัวที่แบบเรายังไม่มีด้วยนะครับ อ่าไปแลกต่อไป อ่ามีลินดิสออกมาฮะ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนี่กดไปกดมา ไม่โผล่นะทำเป็นเล่นไปไม่โผล่นะ กดแบบไม่คิดมากไม่นี่ไม่ได้นะจริงๆ โอ้โห เฮ้ยอ่ามาป้ายมาป้ายมา อ่าโอเค คืออ่าตอนนี้เราเหลือป้ายสุดท้ายนะครับไปครับเราสามารถกดได้อีกประมาณสักแปดครั้งประมาณนี้แหละ หนึ่งครับ โอ้โหกดครั้งที่สองไป เฮ้ยครั้งที่สาม
Nope.
โอ้โหชัดเจนเฮียผมว่าความยากไม่อยู่ป้ายท้ายแหละเอาตรงๆว่าผมไม่อยากเติมนะเดี๋ยวใช้ของฟรีเป็นประโยชน์นะใช้ของฟรีเป็นประโยชน์นะ ใช้ของฟรีสลับกับของจริงไปฮะ นี่จะได้แบบเผื่อมันได้เลยไง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ป้ายสุดท้ายเนี่ยอะไรครับเนี่ยอ่ะคูปองผมหมดแล้วนะครับ ป้ายสุดท้ายป้ายสุดท้ายเพื่อน โอ้โหป้ายสุดท้ายไม่ออก ไม่ออกนะครับตอนนี้คูปองผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้ายสุดท้ายผมไม่ออก ได้โปรไฟล์มาครับแต่ไม่ได้ใบ จะเอาใบ นี่ขาดอีกป้ายเดียววะ เอ้ยคูปองที่มีอยู่ยัง ไม่พออ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเติมก่อนนะครับเอางี้ผมเนี่ยมีเว็บเติมเกมนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเติมเงินอยู่ในเว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนทำไมอ่ะทำไมผมต้องเข้าไปแบบต้องเติมมา สี่พันห้าร้อย ไม่อยู่เหรออันนี้ครับเราก็เข้ามาในเว็บเติมเกมแล้วนะครับก็อย่าลืมล็อกอิน ไอ ดี เข้าไปครับล็อกอิน ไอ ดี แป๊บผมล็อกอินเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วใช่ไหมครับกดเข้าไปที่ rov นะครับผมถ้าอยากให้ถูกๆเนี่ยให้เติมผ่าน Shopee Pay นะครับ ผมจะเติมผ่าน Shopee Pay ผมจะเติมมาสัก หนึ่งพัน ปองแล้วกดทำการโอเคสแกนจ่ายให้เรียบร้อยครับ เติมเกมผ่านเติมเกมนะครับมีโบนัสนะครับผมโบนัสยิ่งเติมเยอะก็ได้เยอะนะครับโอ้โหไม่ใช่เว็บหลอกนะครับคุ้มสุดๆเลยครับก็ใครที่อยากจะเติมเกมผมแนะนำนะครับเว็บเติมเกมครับอ่ะ เรามาสุ่มกันต่อคือผมไม่อยากจะสุ่มเยอะแล้วเพราะว่ามันเจ็บแล้ว เหลืออีกหนึ่งป้ายนะครับผมเติมมาทั้งหมด หนึ่งพัน คูปองนะครับยัดเพิ่มเข้าไปนะครับผม ตอนแรกมี สี่พันห้าร้อย อันนี้อีกยัดเพิ่มเข้าไปมา ไปครับผมจะ รีบกดไวๆให้กันให้ดูแล้วกันนะครับ เราจะมาดูว่ามันใช้กี่คูปองมาแล้ว โอ้โห ฮิสกายะ มาแล้วครับโอเคเราก็รับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งด้วยแม่ง อ่ะเราๆแล้วเราๆมันก็จะอยู่อันนี้ผมโดนไปทั้งหมดห้าอีกห้าร้อยแล้วราวห้าพันคูปองนะครับสำหรับ เจ้าไบฮิสกายะนะครับหัวหน้าหน่วยของเรานะครับไปไปเล่น ไปลองกันดีกว่าได้ได้มาแล้ว
怪我しないように引っ込んで。
ได้ แต่เขาจะให้กรอบเรามาด้วย โอเคผมไปลองเล่นก่อนจะไปเริ่มเกมนะครับเดี๋ยวเราต้องมา set item กันก่อนเลยนะครับดูก่อนเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรส่วนใหญ่เขาเอาไบไปป่าเหรอ ที่ผมดูเนี่ยไบส่วนใหญ่นะครับไปเลน carry นะครับผม ก็ item ที่ผมจะออกนะครับก็จะเป็น damage ซะ damage pure อ่าอาจจะไป off ก็ได้ไป carry ก็ได้เดี๋ยวนี้แม่งไปได้หมดนะครับ ผมที่ผมจะออกนะครับผมก็เป็น War Boot นะครับอ่าคินะครับผมกันไก มุรามาสะนะครับแล้วก็ฟิเลทูธครับและชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดครับผมจริงๆผมอยากได้ตีไวกว่านี้นะแต่แค่นี้ก็โอเคละ ไปดูพลังแฝงกันครับ พลังแฝงของไบค์นะครับผมจะใช้เป็นนกกระจิบนะครับผมนี่หรือว่าเจ้า Holy Summoner นะครับเอ่อไบค์เนี่ยส่วนใหญ่มีมี skill true damage ของเขาด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาแล้วก็ผมใช้เป็นเจ้าฟื้นเมื่อเราฆ่าได้นะครับอ่าเมื่อเราฆ่าได้เราจะได้ เอช พี เพราะว่า เราจะได้ เอช พี เพิ่มขึ้นเอาไว้แบบไหลต่อรัวๆประมาณนี้อ่ะ rune ผมใช้เป็นเอ่อตีเร็วยี่สิบหกนะครับ rune ใช้เป็นตีเร็วยี่สิบหกอ่ะไป ไปเริ่มเกมกัน นี่ฮิสกายะ เขาก็สรรหานะจริงๆตัวละครเจ้าไบร์ทเนี่ยเวลา ulti เนี่ยมันจะบังไคเหมือนบังไคอ่ะเนี่ยเป็นร่างนี้นี่คือร่างบังไคของเขาเวลากด ulti นะครับได้หกวิ เก่งหกวินะครับหกวิแห่งการกอบโกยจริงๆเรามีเวลาแค่สามวิเล่นไบร์ทเนี่ยคุณคิดง่ายๆนะครับเรามี ulti หกวิใช่ไหมมีเวลาสามวิในการเล่นก็คือ หลังจากที่ damage โดน damage ภายในสามวิเนี่ยมันจะค่อยคิด damage ของเรานะครับ อ่าสามวิเท่านั้นคุณลองจัดสรรดีๆเออสามวิเอาให้เอาเล่นให้สุดผมแนะนำนะ ulti เนี่ยเราจะกดตอนไหนกดตอนที่เราเล่น combo skill เราจะเวลา combo เอ่อไบร์ทมันจะเก็บ combo สี่ stack ถูกไหม combo สี่ stack คือ hit หนึ่งที skill หนึ่งมันจะปาหอกสองทีครับอ่าเป็นสอง stack แล้วก็ฮิตอีกหนึ่งทีค่อยโดดเข้าไปอ่าพอเราโดดเข้าไปปุ๊บ เราจะฟันแล้วใช่ไหมเราค่อยกด ulti ครับอ่าทีนี้ไหลเลยครับมันจะไหลไปเรื่อยๆเลยครับระหว่างนั้นเอาให้ตายนะครับสี่ห้าฮิตเอาให้ตายไม่ตายเราจบพูดแค่นี้แหละไม่คือระเบิดเวลาแล้วก็ patch meta นี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มเปลี่ยนกันแล้วหลายๆคนยังปรับตัวไม่ทันนะครับใน rank เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะสำหรับ meta นี้แต่ในซ้อมทีมในแข่งเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เอ่อเลน Dark Slayer เนี่ยลงจะเป็นของ offlane และอ่าเลน Dark Slayer จะเป็นของ offlane และส่วนเลนมังกรเนี่ยจะเป็นของ carry นะครับเนื่องจากว่า carry เนี่ย fight มังกรได้ดีกว่า offlane นะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยสำคัญกว่า Dark ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปคุยกับทาชินิดหน่อย ที่ทำตัวมีปัญหาเนี่ยไอลิกเตอร์เนี่ย เราเข้าเวทครับเห็นเรียวมาไหมเรียวมาเนี่ยเป็นตัวละครต้นเกมนะครับเรียวมาเนี่ยสามารถชนะเอเลนดอร์นะครับชนะเอเลนดอร์และเป็นตัวกันเวทได้ดีอ่า สี่ stack สี่ stack ถอยถอยสี่ stack โอเคเดี๋ยวเราจะ อันนี้ทาชิเนี่ยเขาไปบุกบุกนะไปไปแบบว่าไปเลนกลางนะครับเราก็
เอ้า
วิ่งมากัก
ม้าลงม้าไม่ทัน
เฮ้ยแพนด้าแพนด้า เรียบร้อย ถ้าเราฆ่าได้มันจะ reset skill นะครับ fight ได้ครับ fight ได้ fight ได้ แปลงร่างยัดเลยครับยัดหน้าเลย เอามังกรครับทาชิมีสอง object นะครับเดี๋ยวเรามังกรเสร็จเราจะเอา โอ้ชีวิต
จะยืนดูกันอีกนานไหมลิกเตอร์
ไม่ตายผมไม่กล้าเล่นนะ เราเป็น carry นะถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบบ assassin carry เราก็จะเป็น carry อยู่นะ
ยกไม่โดนงัดไม่โดน
ไม่เอาผมไม่เอา เสียมังกรแล้ว ป่าเราไม่มานะครับป่าเราไม่มาก็คือจบเขาเพิ่งเกิดนะเราล้านมังกรไม่ได้อยู่ หมาเล่นนะครับเรามี ulti แล้วครับผมไม่มี ulti ไงเมื่อกี้ผมก็ไม่อยากจะสู้ ถามมันก่อนที่อะไรลอยตามมา
ลิกเตอร์ทิ้งป้อมล่างรัวๆเลยอะ
โอ้ ไม่โดดไปละน้อง ถามจริงผมไม่โดดไปอ่ะอ๋อผมโดดข้ามไปเนี่ยผมไหลยาวไม่ติดถือเพื่อ อ่ะได้ครับได้อย่างเดียวครับได้อย่างเดียวครับสภาพนี้
หมดยังวะ หมดแล้ว เฮ้ย
กูหมดแล้วกูหมดแล้ว
ฟิก หมายถึงมัน
กูเนี่ยหมดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะติดสวนมาฮะ
เอ้ากดล้างเฉยเลย
โอเคผมถอยแล้วถอยแล้วถอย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  object เกิดครับม้าไม่เอา object ให้เรานะผมอะไรครับเนี่ยทำไมไม่เอา object ให้เรา
โอ้โดนอันติลาวิวเออ
ulti อยู่ได้หกวิอ่าแต่เราจะ ค่อยคิด damage สามวินะ มีเวลาเล่นอยู่แล้ว อ่ะเผื่อได้ทุกคน
โอ้ ลาวิวอันติไปแล้ว
เป็นแอดรู้จัก carry assassin ไหม ไป เออเออไม่ต้องสั่งเยอะหรอกกูค่อยๆเอา ถ้าผมก็ทำเองก็ได้จะมาสั่ง มีเคสอีกตัวหนึ่งระวังต้องหลบมันตีรับวิว โอเคหลบสวยครับหลบสวยฮะ
ไปหมดแล้วพี่
เฮ้ยให้ตึงตึงจัดเลยตึงจัดเลยรีมิกตึงจัด
ดึงคอเสื้อไม่อยู่ละ
โอ้โซ่หลุดอดีตเมื่อกี้เสียดายนะ แต่โชคดีนะไปกัดเขาได้ ตึงสายตึงผมมันสายตึง ไม่ต้องสั่งเยอะเดี๋ยวแบกเอง อ่าเวลาเราฆ่าได้ครับมันจะได้ได้เลือดเราคืนนะ skill ของไบค์เนี่ยสามารถโดดข้ามขื่อได้ด้วยนะครับ
โอ้
โอเคเข้า Dark Slayer ที่นี่มาทำไมเนี่ย
อันติเราวิ่ง
ที่นี่เขาวิ่งมาทำไมเขามาหาใครอ่ะเขามาอ๋อมาหาลิกเตอร์ที่เจ็บ เขามา <laughs> เขามาหาลิกเตอร์ที่เจ็บนะฮะเสียดายเจอฮิซึกายะไปก่อนสัตว์หัวหน้าหน่วยฟาดหน้าไป อยากจะเล่นละ
こうなることは分かってたはずだろ。
เราจะเข้าบีฮิตก่อนนะเรา มันจะเราจะไม่รีบโดด อันแน่นี่ทักทายทักทาย โอเคติดไปแล้วครับล่างเข้าครับแต่เลสขึ้นนะ โอเคผมรับเลสก่อนนะ แพนด้าหาย แพนด้าหายอยู่สักย่านหนึ่ง แพนด้าอยู่สักย่านหนึ่ง
俺のすべきことは
ล่างไม่มีนะ
憎しみで刀を振ることじゃねえ。
เล่นสักทีสิครับวัยรุ่น วัยรุ่นไม่เล่นสักทีเรามี damage ตั้งเยอะผมเนี่ย
วันเดอร์ วันเดอร์ตีไปแล้ววันเดอร์ตีไปแล้ว
โอเคเราดันบนฮะดันบน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เราเป็น carry นะเราไม่ต้องแบบกระเฮี้ยนกระหือรือจะ combo เดียวนะ ไม่ต้องเข้าไป combo นะใช้ได้ก็ไขนะเออจะโชว์แต่ค่อยเล่นนะ บางคนแบบ combo เรียนมาดีไงเขาไป combo เดียวไม่ได้นะครับไบไบเป็น carry อีกตัวหนึ่งนะ เรามาตีลาวิวดีๆนะครับ พลิกเกมได้นะครับ ตอนนี้ carry ลาวิวเนี่ยเป็นตัว top form ตัวหนึ่งในแข่งเลยนะครับเนื่องจากว่า เขา combo ได้นะ combo กับเลนกลางได้ กลางตายรัวๆ อ่าพนิษไปแล้วอดได้บูทั้งมึง เขาพนิษไปเขาอดได้บูอะงงงไปเลยได้บูงงงไปเลย ก็ค่อยตอบไปเก็บ stack นะ นะผมเป็น carry ผมก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไป นี่ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเล่นไปนะเป็น carry ป้อมกลางจะได้แล้วผมตีป้อมกันนะ
มาแล้วพี่ไม่มีล้าง
จะเล่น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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะมาดิบังใครก็บอกแล้วไงไม่ต้องเล่นเยอะเล่นตอนโชว์อย่างเดียวก็พอ
เฮ้ย
แพนด้า แพนด้าฮะ หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ไอ้หนุ่มยูเคน ไอ้หนุ่มยูเคนหยุดไม่อยู่แล้ว ค่อยๆเล่นไม่ต้องไกลเฮี้ยนกระหือเล่นอ่ะเข้าใจปะ ค่อยๆไขแล้วก็บังไคทีเดียวเพราะมันได้แค่หกวีนะครับถามว่านานไหมไม่นานเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เข้าและออกเห็นไหมเห็นผมเล่นไหมเข้าและออกเข้าและออก skill play ผมสุดช่วงนี้ ฝึกเยอะอะดิ ค่อยเล่นค่อยเล่นสิ่งที่เราต้องระวังคือลาวิเอนตินะเดี๋ยวจะให้ support รอล้างให้ ปลาแตกไปฮะ ปลาแตกไปปลาแตกไปฮะ ล้าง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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอ๊ะเล่นได้ฮะเล่นได้เล่นได้อย่างนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เล่นบนไหม อ่ะสวยได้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 วันเดอร์มาครับได้วันเดอร์มาครับ
Enemy double kill.
ถามว่าเราสู้นานไหมสู้นานไป
An enemy has been defeated.
อ้าว อ้าวอ้าว อยากจะเล่นเดี๋ยวก็มีบังไควะเฮ้ย ดูด้วยวิชาเก่งกล้าเหียวลินมารู้ เราก็เราเราน่าจะได้หมดเลยครับเขาเหลือสองตัวเราไหว อ่าเป็นทู damage อ่าแต่เราก็ไม่ได้ kill เอองงเว้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย ฮึด อ่าอีโมฮะติดอีโม
เอ๊ะมันอะไรนะ
เดี๋ยวเราไปเอามูนิดนึงฮะ
แม่มันเกิดหมดแล้ว
โอเคโชว์โชว์นิ้วเร็วก่อน reflex วัยรุ่นยังอยู่ป่ะเดี๋ยวเช็คก่อน เจอแพนด้าให้กด ulti นะครับเขาจะ burst เราไม่ตายสามวิแล้วระหว่างนั้นเราต้องไล่ฆ่าเขานะ คือแบบเป็นเป็น carry ที่แบบ assassin แบบหยีอ่ะนึกออกไหมหยีอ่ะ เข้าไปล้วงไม่ได้นะครับโดนสวนตายเพราะมันแรง ตายฮะไปโดนแทงตายงูนอีก ที่นี่มัน
ล้วงเข่าแต่โดนล้วงซะเอง
เข้าไปฮิตฮะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยข้างไปเปล่า
เฮ้ย
โอ้โห
เฮียวลิ้นมารู้อ่าจบไปแล้วสำหรับใบ ใบข้างคนโหด โคตรจะบ้า
ดุเกิน
ไปเรื่อย โอเคครับก็จุดเด่นของเจ้าไบร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถมันเก่งเลนนะครับ
俺に任せて下がってな。
เป็นตัวละครกดเลนเนื่องจากว่าเขามี stun อ่ามี stun นะครับอ่ามีแล้วก็มีความพิ้วนะครับสามารถโดดเข้าโดดออกได้โดดเข้าเนี่ยสามารถโดดได้สองทีก็คือ skill หนึ่ง กับ skill สองนะครับโดดออกได้ทีเดียวนะครับเมื่อเราเข้าไปแล้วโดดออกไม่ได้นะอ่านี่แล้วก็เมื่อเจ้าเมื่อเจ้าไบร์ทโดนล้วงนะครับผมเมื่อไบร์ทเมื่อไบร์ทโดนล้วงนะครับก็สามารถกด ulti ฆ่า assassin ได้นะครับจุดอ่อนของเขานะครับก็คือ damage ที่น้อยนะครับ damage ที่น้อยเป็น ดี พี เอส ที่น้อยเมื่อเขาเล่นไปแล้วนั่นคือแบบเมื่อเราเมื่อเมื่อไหร่ที่เขา ulti นั่นคือจังหวะที่เขาต้องเล่นนะครับแต่ถ้าเขาไม่ ulti เนี่ยเขาจะแบบค่อยๆต่อค่อยๆ poke รอจังหวะอ่ารอจังหวะไปนะครับแต่ก็ไม่น้อยไม่น้อยทีเดียวอ่ะไม่น้อยสักทีเดียวนะครับก็สำหรับคูปอง ห้าพัน ครับรอบนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมดีนะมีเติมเกมช่วยไว้เติมถูกอ่าเติมถูกโบนัสเยอะนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดเอาใหม่ แล้วก็อย่าลืมใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดไลค์กดให้ผมหน่อย ว้ายแหละ